คืนนี้ 3 ทุ่ม เชลซีเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโอ้เชลซีช่วงนี้โคม่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้กำลังหนีตกชั้นนะ บอกเลยว่าวันนี้เชฟฟิลด์สู้เต็มที่ และคนที่อันตรายนะคือแม็กเบอร์นี่คริสอาร์เชอร์สองคนนี้แหละจะทำการปั่นป่วนเชลซีแบบสุดๆในวันนี้เชลซีเนี่ยเพิ่งจะแพ้เอฟเวอร์ตันมานะ บอกเลยว่าวันนี้ถึงแม้ว่าเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะ ระส่ำแน่ๆ เอ็นคุณครูเนี่ยจะเป่าลูกโป่งใช่ไหมมาเลย จัดมาเลย ผมบอกเลยนะว่าวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมเนี้ยพร้อมชน กับเชลซีอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะจะบุกไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ และก็ตบเชลซีเนี่ยแพ้คาบ้านเลย วันนี้ดาบคู่จะฟันฉับใส่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีคาเดอะบริดจ์ให้ดู ผมมั่นใจมาก